มาดูความเคลื่อนไหวของคุณอุ๊งอิ๊งวันนี้นะคะเป็นหนึ่งความเคลื่อนไหวที่ต้องบอกว่าสื่อมวลชนให้ความสนใจแล้วก็จับตานะคะเพราะว่าการเข้าไปเรียนในวปอรุ่นพิเศษหรือว่ามินิวปอเนี่ยโอ้โหมีเหล่าคนดังเนี่ยเข้าไปร่วมเรียนมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเธอเองก็ยอมรับแล้วว่าการที่เข้าไปเรียนมินิวปอก็เพื่อ connection นั่นเองวปอจัดประถมนิเทศนะคะสำหรับหลักสูตรวปอบอรุ่นที่ 1 ซึ่งก็ปรากฏว่าทั้งคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็เพื่อนสนิทอย่างดร.เอิงอิสระก็ผงาดนะคะนั่งซุปเปอร์บอร์ดทันทีขณะที่ทางด้านของนายกเศรษฐาก็บอกว่าพร้อมจะมาเปิดการศึกษาพูดคุยกับบรรดาผู้อบรมด้วยตนเองค่ะ วันนี้ที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนะคะมีการจัดประถมนิเทศหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรสำหรับผู้บริหารแห่งอนาคตหรือว่าวปอบอรุ่นที่1นะคะจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย150 คนโดยในช่วงบ่ายก็มีการแบ่งกลุ่มเป็น10 กลุ่มตามชื่ออัญมณีพร้อมทั้งมีการแต่งตั้งประธานรุ่นและผู้บริหารรุ่นซึ่งผลปรากฏว่าพันเอกเอกรักษ์สิงหพงศ์กองบัญชาการกองทัพไทยได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ประธานรุ่นส่วนรองประธานก็มี4คนนะคะเลือกจาก4ภาคส่วนก็คือ1ทหารตำรวจ2คือองค์กรอิสระ3คือข้าราชการพลเรือนและ4ก็คือเอกชนนอกจากนี้ก็ยังมีการแต่งตั้งคณะที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิหรือว่าซุปเปอร์บอร์ดของรุ่นจำนวน3คนนะคะซึ่งแน่นอนค่ะหนึ่งในนั้นก็คือมีนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ2ก็คือคุณเอิงนายอิสระเสรีวัฒนวุฒิรองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าและ3คือนายคณาพจน์โจมฤทธิ์หรือว่าดร.เอิงคณะทำงานนายกรัฐมนตรีในฐานะเพื่อนสนิทของนางสาวแพทองธารทั้งนี้มีรายงานด้วยนะคะว่าในการเปิดการศึกษาเนี่ยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางมาพบปะแล้วก็พูดคุยกับบรรดาผู้ที่เข้าอบรมด้วยตัวเองแล้วก็วันนี้ก็มีสีสันไฮไลท์บางช่วงบางตอนนำมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะเพราะว่านอกเหนือจากคุณอุ๊งอิ๊งที่จะกลายเป็นดาวเด่นสำหรับรุ่นมินิวปอนี้แล้วก็ยังมีภรรยาคนสวยของนายอนุทินชาญวีรกุลนะคะคุณจ๋าธนนนท์เนี่ยนะคะก็กลายมาเป็นเพื่อนร่วมรุ่นวปอบอ1กับคุณอุ๊งอิ๊งนะคะแล้วก็มีโอกาสเจอกันอย่างที่เห็นในคลิปภาพเนี่ยนะคะในวันปฐมนิเทศหลักสูตรนี้แล้วก็หลายๆคนเนี่ยถึงกับออกปากแซวนะคะว่าให้เป็นดาววปอรุ่นจูเนียร์ทั้งสองคนไปเลยค่ะ